อ่าช่างต๋อมเปิดมานานหรือยังครับ
เปิดมาได้ ยังไม่นานเท่าไหร่ประมาณสิบกว่าปีครับวันนี้มีงานล้างก็ประมาณ ห้าหกตัว ครับ
แล้วพอจะบอกรายได้ได้ไหมครับว่าเดือนหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่
เดือนหนึ่งอะ เดือนหนึ่งก็ ก็พอเลี้ยงครอบครัวได้อยู่ จะมีซุปเปอร์คลีนครับซุปเปอร์คลีน
อ่าขอดูกระป๋องหน่อยครับ ซุปเปอร์คลีนเหรอครับ
ใช่
อ๋อสำหรับคนที่ล้างแอร์ใหม่ๆนี้สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับนี่ช่างแอร์นิยมใช้กันใช้ดี
ครับทุกคนวันนี้ท่านอยู่ในช่อง A C Channel นะครับวันนี้เราจะมาตามหาช่างแอร์ในตำนานนะครับ เราดูกันนะครับว่าเราจะตามหาช่างแอร์เจอไหม เข้าไปดูกัน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าเป็นเจ้าของร้าน แอร์ ดี เซอร์วิส หรือเปล่าครับเฮียชื่ออะไรครับ
อ๋อแอร์ดีเซอร์วิสครับผมช่างต่อมครับช่างต่อม
อ๋องานกำลังยุ่งอยู่อยู่ใช่ไหมครับเออรบกวนสัมภาษณ์สักครู่หนึ่งนะครับ
ได้ครับได้ครับผมกำลังติดต่องานกับลูกค้าอยู่
ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะออกไป
ใช่ครับ
ทำงานใช่ไหมครับผม
ใช่วันนี้มีงานล้างก็ประมาณ ห้าหกตัว
อ๋อห้าหกตัวนะครับผมแล้ว
ครับผม
อ่าช่างต๋อมเปิดมานานหรือยังครับ
เปิดมาได้ ยังไม่นานเท่าไหร่ประมาณสิบกว่าปีครับผม
สิบกว่าปีแล้วนะครับผมทำทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ครับ ทุกวันครับผม
อ๋อแล้ว
ส่วนมากก็เป็นลูกค้าประจำครับ
เอ่อขออนุญาตเอ่อช่างตอบนะครับขอดูในร้านหน่อยได้ไหมครับผม
ได้ครับได้ครับผม ยินดีครับยินดีครับ
ครับอ๋อนี่คือเครื่องมือนะครับ
ครับผม
ก็อันนี้เป็นเครื่องมือของช่างตอบเองนะครับ ก็เผื่อจะ ซื้อมาได้นี่ก็นานใช้ใช้เวลานานนะครับ
นานๆครับผมเราทำแบบ เล็กๆธุรกิจครอบครัวครับผม
ครับผมแล้วมีพนักงานกี่คนครับช่างตอม
พนักงานก็ทำก็ให้แฟนไปช่วยครับถ้างาน ใหญ่ๆไหนก็ ให้ลูกน้องไปช่วย
อ๋อครับเป็นธุรกิจครอบครัวใช่ไหมครับผม
ครับผม
ครับแล้วเอ่อช่างตอมอยู่แถวไหนครับ
ก็ให้ อยู่แถวพัฒนาการครับโซนพัฒนาการสี่สี่
ครับผมมีเบอร์โทรไหมครับขอเบอร์โทรด้วยครับ
มีครับมี ติดต่อโดยตรงเลยนะครับศูนย์แปดหก สองสี่ศูนย์ เจ็ดห้าเก้าแปดครับ
อ๋อครับผม
หรืออีกเบอร์หนึ่งก็ได้เบอร์แฟนครับผม ศูนย์แปดศูนย์ เก้าเก้าห้า หกสองเก้าแปด ครับ
อ๋อครับผมแล้วเอ่อตัว ที่กองอยู่นี่คือคือที่วางไว้นะครับไม่ใช่กองเอาไว้ทำอะไรครับตัวนี้
อ๋อตัวนี้เป็นแอร์มือสองครับ
ครับ ก็คือขายใช่ไหมครับ
แอร์ แอร์มือสองแล้วก็มีพร้อมพร้อมติดตั้งให้ได้เลย
อ๋อราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ราคาอยู่ที่ ยี่ห้อแล้วก็ บี ที ยู ครับผม
ครับ
ก็ไม่แพงไม่แพงครับ ราคาก็ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นนะครับแล้ว
ครับ
ช่างต๋อมรับล้างแอร์ตัวเท่าไหร่ครับตอนนี้
ล้างแอร์ตอนนี้เราเริ่มต้นที่ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยใช่ไหมครับ
ห้าร้อยแล้วแต่ บี ที ยู ครับ
อ๋อครับ ก็วันนี้ช่างต๋อมมีอะไรจะบอกเอ่อ F เอฟ ซี ไหมครับ
ก็ฝากฝากฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากฝากด้วยนะครับผม
อ๋อฝาก
ก็ บริการ ติดตั้งล้างซ่อมนะครับ
อ๋อแล้วซ่อมเฉพาะแอร์ดีใช่ไหมครับเห็น
ใช่ใช่แอร์ดีแอร์เสียเราไม่ซ่อม ล้อเล่นครับล้อเล่นครับ
อ๋อเห็นชื่อร้านนะครับชื่อร้าน แอร์ ดีเซอร์วิส
อ๋อ
นะครับ
ครับผมยินดีให้บริการครับผม
ครับผม
ครับ
แล้ววันนี้จะไปล้างแอร์ที่ไหนครับช่างต๋อม
วันนี้ก็จะมีหมู่บ้านข้างๆนะครับผม
อ๋อดังนั้นก็ขอไปดูเครื่องมืออ่า ช่างต๋อมหน่อยนะครับ
ได้ได้
ว่ามีอะไรบ้างที่ที่ต้องเตรียมไปนะครับ
ได้ได้ได้ ได้ครับผม
อันนี้ก็ ด้านหลังก็มีสติกเกอร์นะครับ อ๋อข้างในมีอะไรบ้างครับช่างต๋อม
ข้างในก็มีอุปกรณ์ล้าง อุปกรณ์ซ่อม
อ๋อ
งานทั่วไปครับผม
ตัวหลักๆเนี่ยคือเป็นอะไรครับที่ต้องขาดไม่ได้เลย
หลักๆเหรอ เก็บว่าน้ำยาต้องมีครับผม
ตัวไหนครับเกจวัดน้ำยา
เนี่ยเก็บว่าน้ำยาต้องมี
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับผม
ครับผม
แล้วน้ำยานี่เตรียมไปกี่อ่ากี่ชนิดครับ
น้ำยาเราเราจะเตรียมทุกยี่ห้อครับผม มี อาร์ ยี่สิบสอง อาร์ สามสิบสอง สี่ ศูนย์ เอ เรามีพร้อมครับผม ไม่ว่ายี่ห้อไหน
ถ้าติดต่อช่างต๋อมไปนี่คือจบเลยใช่ไหมครับ
จบเลยครับผม
ครับแล้วพวก
เราเราเราพร้อม
ถ้าพวกแผงเสียนี่นี่ก็คือก็ซ่อมได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ซ่อมครับผม
โอ้ซ่อมเองนะครับ
ทุกยี่ห้อครับผม
สุดยอดครับผม อ๋อแล้วใช้ high pressure ยี่ห้ออะไรครับ
เอ็ม เก้า ครับผม
ตัวนี้ใช้ดีใช่ไหม
ใช้ดีใช้ดีครับ
อ๋อ
ส่วนมากช่างแอร์เขานิยมใช้ตัวนี้
อ๋อตัว
โฟนิจี้ครับโฟนิจี้ เอ็มเก้า
โอ้ อ๋อราคาประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ราคาก็ไม่สูงมากครับราคาก็ประมาณกลางๆ สามพัน กว่าบาทครับแล้วแต่
อ๋อแล้วช่างต๋อมใช้น้ำยาตัวไหนล้างแอร์ครับ
น้ำยาเราจะมีสองยี่ห้อครับผม
ครับจะขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ จะมีซุปเปอร์คลีนครับซุปเปอร์คลีน
อ่าขอดูกระป๋องหน่อยครับ
ซุปเปอร์คลีน
ซุปเปอร์กรีนเหรอครับ
ใช่
อ๋อสำหรับคนที่ล้างแอร์ใหม่ๆนี้สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับนี่ช่างแอร์นิยมใช้กันใช้ดีตัวนี้
แล้วอีกตัวหนึ่งไอ้กระปุกที่เป็นเป็นฉีดฉีดสเปรย์คืออะไรครับ
อีกตัวนี้จะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อครับฆ่าเชื้อราฆ่าเชื้อแบคทีเรียตัวนี้
อ๋อ
แอร์ดีเขาใช้ครับตัวนี้
แอร์เสียไม่ใช้นะ
ครับผม
โอเคใช้แต่แอร์ดีนะครับ
นอก้าครับนอก้า
นอก้านะครับผม
เราจะจะลงให้ลูกค้าทุกทุกตัวครับตัวนี้
แล้วก็ อ๋อถ้าล้างกับแอร์ดีจะ
ใช่
ใช้ตัวนี้ทุกตัวนะ
ครับผมจะหอมสดชื่นลูกค้าติดใจครับตัวนี้
หอม อ๋อกระป๋องเท่าไหร่ครับ
กระป๋องถ้าซื้อเป็นกระป๋องก็น่าจะประมาณร้อยกว่าบาทร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบครับตอนนี้
ช่างต่อไม่มีขายนะ
ก็ไม่มีครับผมซื้อเหมือนกัน
โอเคครับผม
แต่ถ้าซื้อเป็นกล่องก็จะถูกหน่อยครับผม
ก็ภายในรถของช่างต๋อมก็มีประมาณนี้นะครับ ก็รถตู้คันเดียวนะครับ ไม่คนไม่ต้องขนของออกขนของเข้านะครับ คันเดียวจบไปเลย
อเนกประสงค์ครับอเนกประสงค์
อเนกประสงค์นะครับ
เราไม่ต้องกังวลว่าของเราจะหาย
ไม่หายนะครับไม่ต้องขนลงขนขึ้นนะ
ไม่ต้องกลัวโดนขูด ครับผม
ครับก็วันนี้ก็มีงานล้างแอร์กี่ตัวนะครับช่างต๋อม
อันนี้ก็ประมาณห้าหกตัวครับลูกค้าเราจะมาเรื่อยๆ
โอ้ ไหวเลยครับ
แล้วแต่ ก็ทำไปเรื่อยๆครับผม งานยากงานง่ายมันแล้วแต่หน้างานครับ
อ๋อ แล้วพอจะบอกรายได้ได้ไหมครับว่าเดือนหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่
เดือนหนึ่งอะ เดือนหนึ่งก็ ก็พอเลี้ยงครอบครัวได้อยู่ครับผม
อ๋อแล้วถ้าช่างคนใหม่ๆที่อยากจะมาทำแอร์นะครับ อยากให้เขามาทำไหมเลยยังไง
ได้ครับได้ครับใครๆก็ทำได้ทุกอาชีพเลยครับหรือทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้
อ๋อก็คือยังมีอนาคตนะครับ
อยู่ที่ใจ อยู่อยู่ที่ใจรักด้วยใจรักด้วย
อ๋อ
ครับผม
แล้วลงทุน
ถ้ารักในงานไม่ว่างานอะไรเราเราสามารถ
แล้วลงทุนครั้งแรกนี่
ทำได้
ลงทุนเยอะไหมครับซื้อเครื่องมือแอร์
ผมมาเริ่มต้นที่ศูนย์เลยไม่มีอะไรเลยก็ค่อยๆทยอยซื้อแล้วทีละอย่างเราไม่ต้องรีบ
อืมครับ
ซื้อของที่จำเป็นใช้ก่อน
ครับ
แล้วก็มันจะงอกเงยขึ้นเรื่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ครับ
ครับ
อยู่ที่ใจรักด้วยถ้าเรารักในสายงานที่เราทำ มันต้องสำเร็จทุกอย่าง
ครับ
ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆครับ
แล้ว อ่าแล้ววันนี้ก็เราก็จะไป ดูช่างต๋อมล้างแอร์กันนะครับ ครับผม
ได้ครับผม
เดี๋ยวก็เดี๋ยวให้ช่างต๋อมเตรียมตัวก่อนนะครับผม
ได้ครับ
แต่คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ